สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ประเทศ อินโดนีเซีย เมื่อวานนี้นะคะเราอยู่กันที่กรุงจาการ์ตา แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็เดินทางออกมาจากกรุงจาการ์ตาเพื่อไปที่อีสต์ชวา อีสต์ชวา และคนนี้ล่ะคะทำอะไรคะ ถึงเวลาข้าวเย็นของน้องวิลินแล้วค่ะ หนูจะทานข้าวเย็นแล้ว วันนี้วิลินกินอะไรคะตริงนี่ค่ะทุกคน นั่นก็คือ sorry ลูก ข้าว ต้มตับไก่ <laughs> แล้วก็มีผักตุ๋นนะคะทุกคน วิลินจะกินข้าวแล้วนะคะ วิลินจะกินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวแล้วนะคะ อ่า อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ อยู่บนภูเขา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวแม่ไปป้อนข้าวน้องก่อน อืม Love you จุ๊มจุ๊ม Love you จุ๊มจุ๊ม Love you จุ๊มจุ๊ม Love you <laughs> ไปละ บ๊ายบาย